ยินดีต้อนรับเหล่าบรรดา Outcast ทุกคนค่ะ มาทำความรู้จักโรงเรียน Nevermore โรงเรียนประจำสำหรับเหล่าบรรดา Outcast โรงเรียนที่รวบรวมสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ และผู้ที่มีพลังพิเศษ ซึ่งโรงเรียน Nevermore นะคะถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเปรียบเสมือนเป็นที่หลบภัยและป้อมปราการสำหรับเหล่า Outcast ทุกคนค่ะ เพื่อให้พวกเขาทุกคนนะได้มาเรียนรู้ และก็ได้มาพัฒนาศักยภาพของตนเองในที่ที่ปลอดภัยและได้รับการยอมรับค่ะ ซึ่งในโรงเรียนนะคะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่า แวมไพร์ ไซเรน และกอร์กอนเป็นต้นค่ะ ซึ่งล่าสุดก็มีมนุษย์ล่องหนด้วยนะ แล้วอยากรู้ไหมคะว่าถ้าคุณได้ไปอยู่โรงเรียนนี้ คุณจะเป็นสายพันธุ์ไหนใน Nevermore มาลองเล่นกันดูค่ะ สายพันธุ์แรกมนุษย์หมาป่า ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กล้าหาญและรักพวกพ้องเป็นชีวิตจิตใจ มีพลังเหลือล้นแล้วก็รักอิสระชอบการผจญภัยสุดๆนะคะ และก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วยนะ เรียกได้ว่า extrovert จัดๆนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะโมโหเวลาถูกยั่วยุได้ง่ายค่ะ ต่อมาสายพันธุ์แวมไพร์ ถ้าคุณนะคะรู้สึกว่าตนเองนั้นมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา และก็มีรสนิยมที่ดีสุดๆค่ะ ชอบความหรูหราเป็นชีวิตจิตใจ และก็ชอบความคลาสสิกสุดๆ ฉลาดหลักแหลม ดูเย็นชาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ มีความฉลาดนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบกลางคืนมากกว่ากลางวัน คุณอาจจะเป็นสายพันธุ์แวมไพร์ก็ได้นะ ต่อมาที่สายพันธุ์ไซเรนค่ะ ผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษ เป็นคนที่มีชีวิตชีวา มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีอารมณ์ที่อ่อนไหว และมักจะแสดงออกอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นคนที่มักจะดึงดูดชักจูงผู้คนได้ง่าย และต่อมากอร์กอน หรือทายาทของเมดูซ่าที่มีงูอยู่บนหัวนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเก็บตัว ขี้อาย ไม่ชอบเป็นจุดสนใจ และมักจะซ่อนความรู้สึกที่แท้จริง มักจะถูกเข้าใจผิดด้วยรูปลักษณ์ภายนอกบ่อยๆ เป็นคนอ่อนโยน ชอบอยู่เงียบๆ มีความลึกซึ้ง เก็บความลับเก่ง เรียกได้ว่าเป็น introvert แบบสุดๆ คุณก็อาจจะเป็นสายพันธุ์กอร์กอนที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียนก็ได้ค่ะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าคุณเป็นสายพันธุ์ไหนในโรงเรียน อยากรู้เหมือนกันว่าสายพันธุ์ไหนจะมีเยอะที่สุด